สวัสดีฮะผม MORLHAM GAMER วันนี้ก็อยู่ในเกม Limbus Company กันอีกเช่นเคย ก็วันนี้จะมาบอกวิธีหาฟาร์มของอัพต่างๆในเกม Limbus Company เนาะก็อย่างเช่นพวกหลอดไฟ พวกใบอัพ อี พี กับพวกดอกกุหลาบ แล้วก็กล่องเหลืองกับแสกเศษแรกตัวละครเนาะก็คลิปนี้อาจจะมีพูดแปลกๆนิดนึงนะฮะทุกคนเพราะว่า <laughs> คลิปนี้ผมไม่ได้ใช้สคริปต์แล้วทุกคนก็ อ่าเป็นการพูดสดๆด้นสดเอาไปเลยเนาะก็หวังว่าจะไม่มีอะไรติดขัดเยอะมากนะ หากใครมีอะไรสงสัยก็สามารถคอมเมนต์สอบถามได้เลยนะ ก็เราไปเริ่มกันเลยดีกว่า อย่างอันแรกเรามาเปิดด้วยใบอัพ อี เอ็กซ์ พี ก่อนเนาะใบอัพ อี เอ็กซ์ พี หรือว่าใบอัพเวลตัวละครเนี่ยเราจะฟาร์มได้จากตรงไหนบ้าง หลักๆในเกมเนี่ยเราจะมีจุดที่ให้ฟาร์มได้อยู่ประมาณอ่าเอาแค่วิธีหลักๆเนาะก็จะมีสองวิธีก็คือจากเนื้อเรื่องกับจาก อ่าด่าน Luxuration เนาะ Luxuration ตัวนี้ ไอ้ด่านตัวนี้ ซึ่งไอ้ด่านตัวนี้จะปลดล็อกก็ต่อเมื่อเราเล่นจนจบคันโตใดคันโตหนึ่งแล้ว สมมติว่าไอ้นี่น่าจะจบน่าจะจบคันโตหนึ่งมั้งแต่ไม่ได้เหมือนกันจบคันโตหนึ่งน่าจะปลดล็อกแล้วตัวเนี้ยเออก็เล่นให้จบไปเรื่อยๆมันจะปลดล็อกมาทีละระดับระดับระดับเนาะอย่างเนี้ยก็ไปเรื่อยจนถึงล่าสุดเลยล่าสุดก็เวลสี่สิบแปดเลยอืมก็นั่นแหละ คือด่าน เอ็กซ์ พี เนี่ยหลักการในการฟาร์มไม่มีอะไรมากทุกคนก็ให้ดูตัวนี้ฝั่งคนไม่ดูเนาะให้ดูตัวสัญลักษณ์ตัวนี้เขาจะมีบอกอยู่ว่ามอนในด่านเขาจะแพ้อะไรเออแต่แพ้อะไรแล้วก็มีเลเวลแนะนำด้วยก็คือดูเลเวลด้วยนะเออเอาตัวละครลงไปฟาร์มด้วยนะคือด่านไม่แนะนำเวลเท่าไหร่ก็พยายามอัพเวลให้มันเกินต้นให้มันเท่ากับหรือว่าเกินนะเอออย่าให้มันแบบต่ำเกินไปเนาะทุกคนไม่งั้นมันจะเล่นยากนะ ส่วนวิธีฟาร์มบางคนชอบชอบถามผมเนาะว่าอ่าฟาร์มแบบไหนคุ้มกว่ากันระหว่างการฟาร์มแบบกดเข้าไปเล่นเองกับการฟาร์มแบบการ skip บางคนอาจจะมองว่าการ skip เนี่ยจะจะคุ้มกว่าเพราะว่ามันประหยัดเวลาอ่าประหยัดเวลาและมันไม่ค่อยมันมันมันไม่เสียเวลาแล้วแป๊บกดทีเดียวก็ไปแล้วเดี๋ยวก็ได้ของเลยประมาณนั้นอ่ะเออวิธีนี้ก็ถือว่าเป็นวิธีที่ดีสำหรับคนที่รีบมากๆ แล้วก็ไม่ได้แบบว่า แล้วก็ไม่ได้แบบอ่าว่างอะไรมากเนาะก็เป็นคนที่รีบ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 ฟาร์มนั่นแหละ <laughs> ก็ อ่าเหมาะสำหรับคนที่รีบมากกว่าเนาะซึ่งถ้าถามผมว่าอันไหนคุ้มสุดก็ที่คุ้มที่สุดนะสำหรับผมน่าจะเป็นการกดเล่นเอง การกดเล่นเองยังไงก็คุ้มสุดอยู่แล้ว คุ้มสุดยังไงก็คืออ่าสมมติว่าการกดคุณคุณกด skip เนาะคุณกด skip มันจะเป็นแบบนี้เห็นไหมคือมันจะเสียพลังงานคูณสองนะ คือไม่ไม่คุณเห็นนี่ปะพลังงานมันใช้ไม่เท่ากันเห็นไหมคือพลังงานกดเล่นเองอ่ะคือเสียสามแต่ถ้ากด skip รอบเดียวอ่ะเราเสียหกเลยนะเออเสียหกแต่ว่าของรางวัลเราจะได้เพิ่มห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นี่คือยังไงคือห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็ได้เพิ่มจากอ่าปกติห้าสิบเปอร์เซ็นต์นั่นแหละ <laughs> ก็ได้เยอะขึ้นนิดนึง ก็ได้เยอะขึ้น แต่ว่าการเล่นเองอ่ะคือคุณจะได้ของเต็มๆไปเลยร้อยเปอร์เซ็นต์สองรอบทุกคนเข้าใจใช่ปะคือไอ้ตัวเนี้ยกด skip รอบเดียวคุณได้ของเพิ่มจากรอบที่สองแค่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไม่ได้ร้อยเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะทุกคนเออได้มันจะหักโดนหักครึ่งเป็นครึ่งครึ่งหนึ่งอ่ะตอนที่คุณไอของพลังงานรอบสองที่คุณใช้อ่ะเข้าใจปะเหมือนเล่นสองรอบอ่ะแต่รอบที่สองของคุณอ่ะโดนหักครึ่งไปครึ่งหนึ่งอ่ะประมาณนั้นอ่ะเออ ประมาณนั้นส่วนไอ้ตัวเนี้ยการเล่นเองก็คือจ่ายหกเหมือนกันเสียเวลามากกว่าแต่ว่าได้ของใบอัพ เอ พี เยอะกว่านิดนึงเออนิดนึงสำหรับคนที่อยากได้คุ้มๆเลยนะเออจะได้คุ้มๆอ่ะซึ่งผมจะสรุปเลยแล้วกันว่าฟาร์มยังไงคุ้มสุดก็ขึ้นอยู่กับคุณว่าอยากได้แบบไหนคือถ้าอยากได้ของคุ้มอยากได้ของคุ้มอยากได้ของที่คุ้มกับกล่องพลังงานที่เราเสียไปก็แนะนำให้เล่นเองแต่ถ้าใครอยากให้คุ้มกับเวลาเรามากกว่าไม่มีเวลาว่างอะไรเงี้ยรีบมากๆมาทำโครงราย quest รายวกรายวันเงี้ยก็กด skip ดีกว่าเนาะเออกด skip ดีกว่าต่อไปก็เป็นด่านหลอดไฟ ด่านหลอดไฟก็จะไปฟาร์มหลอดไฟนั่นแหละซึ่งก็ใน ในกรณีเดียวกันเลยคือด่านหลอดไฟอาจจะปลดล็อกผมจำไม่ได้ว่าปลดล็อกตอนไหนแต่ว่าเล่นไปเรื่อยมันหากจะปลดล็อกพอปลดล็อกมาแล้วเนี่ยก็จะมาอยู่ตรงนี้นะทุกคนด่านฟาร์มหลอดไฟหลอดไฟตรงนี้นะ อยู่ข้างล่างของด่าน เอ พี ด่านฟาร์มหลอดไฟก็ด่านฟาร์มหลอดไฟจะอ่าอารมณ์คล้ายๆกับด่าน เอ็กซ์ พี เหมือนกันแต่ด่าน เอ็กซ์ พี แต่มันจะต่างกันตรงที่มันจะเปลี่ยนด่านแบบนี้ไปเรื่อยเห็นไหมคือแต่ละวันมันจะเปลี่ยนประเภทการแพ้ทางของบอสที่มันจะโผล่แล้วมันไม่ได้ตีกับกิจี้ข้างทางด้วยมันตีกับบอสนะทุกคนเออเป็น abnormality นะก็ จะฟาร์มหลอดไฟได้จากตรงนี้นะทุกคนก็ให้เช็คดูว่าตัวไหนมันแพ้อะไรเนาะอย่างดูจากสีก็ได้นะทุกคนแบบจำไม่ได้อะไรแบบนั้นดูจากสีที่มันขึ้นมาตรงนี้ก็ได้อย่างด่านนี้แพ้เขียวก็จะเขียวๆมาเยอะๆอย่างเงี้ย <laughs> น่าจะเป็น trick ที่ผมแนะนำเนาะก็ถามแบบถามว่าแบบไหนคุ้มกว่ากันผมแนะนำว่า ยังเหมือนเดิมนะกดเล่นเองคุ้มกว่ากดเล่นเองคุ้มกว่าเสียพลังงานซึ่งก็กรณีเดียวกันเลยกรณีเดียวกันคือกรณีเดียวกันแต่ว่าถ้าหากว่าเราเนี่ย อ่ามีโบนัสรายวันซึ่งไม่เหมือนด่าน เอ พี ด่าน เอ พี ไม่มีโบนัสรายวันเห็นไหมแต่ด่านว่าแต่ด่านไอ้ด่านด่านหลอดไฟเนี่ยเขามี buff โบนัสรายวันนะทุกคน buff โบนัสรายวันคืออะไรก็คือ buff โบนัสรายวันเขาจะคูณสองไอ้ตัวนี้ให้นะทุกคนคูณสองของรางวัลที่เราได้ จากการด่านฟาร์มหลอดไฟเนี่ยเพิ่มขึ้นสองเท่านะทุกคนก็ให้แนะนำว่าสามมันมีสามอันต่อรอบเนาะสาม สามครั้งต่อรอบก็ให้แนะนำให้กด skip สามครั้งต่อรอบก็คือเราเนี่ยจะได้ของเยอะขึ้นเพราะอันเนี้ยเราเล่นรอบเดียวเราไม่ได้อะไรเพิ่มขึ้นเลยใช่ไหมได้คูณสองอย่างเดียวแต่อันเนี้ยเราจะได้บวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยอันเนี้ยเราจะได้บวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยแล้วก็บวกอีกคูณสองจากตรงนี้ด้วยก็จะทำให้เราเนี่ยได้อ่าหลอดไฟเยอะมากๆอย่างตัวเนี้ยที่ผมเล่นระดับสุดท้ายใช่ไหมก็จะได้อยู่สิบห้าหลอดไฟเลยนะทุกคนอ่าได้สิบห้าหลอดไฟเลยก็แนะนำว่า อ่าใครว่างไม่ว่างก็ตามเนี่ยให้มากดวันละสามรอบก็พอแล้วกด skip นะกด skip เอ่อคุ้มสุดคือกด skip สามรอบเอาแค่โบนัสรายวันส่วนถ้าใครอยากฟาร์มเพิ่มเติมอ่าถ้าใครอยากฟาร์มเพิ่มเติมก็ กดเล่นเองกดเล่นเองคุ้มกว่านะเออโหลดเล่นเกมคุ้มกว่าแต่มันต้องมีเวลาด้วยนะเออเพราะว่าบอสบางตัวมันก็ไม่ได้แบบไอ้นี่ขนาดนั้นมันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นอ่ะทีนี้จบกันไปกับด่านฟาร์มหลอดไฟก็พวกวิธีฟาร์มหลอดไฟเนาะมันยังมีอีกวิธีนึงนะซึ่งเดี๋ยวผมขยายความทีหลังเนาะอย่างต่อมาก็วิธีฟาร์มกล่องเหลืองวิธีฟาร์มกล่องเหลืองไอ้ตัวนี้ซึ่งเอาไว้แลกตัวละครบางคนไม่รู้ว่ากล่องเหลืองเอาไว้ทำอะไรกล่องเหลืองก็คือ อ่าเอาไว้สลับแลกเศษตัวละครอ่าเศษตัวละครเศษของพวก sinner ของพวกเราเนาะแต่ละตัวซึ่งเศษพวกเนี้ยจะสามารถใช้แลก Identity หรือว่า อี จี โอ ของพวกตัวละครนั้นๆที่เรามีใช้ที่เราจะใช้แลกเศษเนาะอย่างตัวของยี่ซังก็จะใช้เศษของยี่ซังในการแลกอย่างเราอยากได้ตัวยี่ซังอ่า W Corp อะไรเงี้ยเอออยากได้ยีซังแต่ละร่างเงี้ย มันก็จะมีราคาของเศษของมันเนาะอย่างบางอย่างระดับสามดาวก็จะใช้สี่ร้อยเศษ หรือสองดาวก็จะใช้หนึ่งร้อยห้าสิบเศษอะไรเงี้ยเออก็จะมีราคาของมันนะทุกคน และนอกจากเอาไปอัพเศษไอ้นอกจากเอาไปไอ้นี่แล้วนะทุกคน นอกจากจะเอาไปอ่าแลกตัวละครแล้วไอ้เศษพวกละครพวกเนี้ยยังใช้ในการอัพระดับตัวละครขึ้น tier สี่ด้วย ก็อาจจะใช้เยอะบางตัวบางอันระดับมันก็อาจจะใช้เยอะเนาะอย่างอัพแบบ tier สี่ให้กับ Identity อัพ tier สี่ให้กับ อี จี โอ อะไรเงี้ยก็ราคามันก็จะแตกต่างกัน ซึ่งซึ่งเราสามารถเช็คดูได้นะ ก่อนที่จะอัพนะ ก็มันฟาร์มยังไงกล่องเหลืองเดี๋ยวเราก็เดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีฟาร์มหลังจากที่บอกอธิบายเกี่ยวกับระบบ Battle Pass ก่อนเนาะอ่ะ Battle Pass ต่อมาก็ Battle Pass เราทุกคน Battle Pass เกมนี้สำคัญมากนะทุกคนสำคัญกับอ่าเป็นระบบ อ่าที่เราเนี่ยต้องใช้มันตลอดเวลาอยู่แล้วเออ Battle Pass มันจะมีบทบาทมากกว่าเกมกาชาอื่น คือเกมกาชาอื่น Battle Pass อาจจะเป็นแค่ที่เก็บรางวัลอ่าที่เก็บพวกของอัพของอ่าอัพเวลอะไรพวกเนี้ยเออของอัพเวลกับพวก skin อะไรใช่ไหมเกมนี้ก็คล้ายๆกัน ซึ่งเกมนี้จะมีอีโก้ด้วยนะทุกคนจะมีอีโก้ พวกเสียงโคงเสียงพากย์อะไรเงี้ยก็เหมือน Battle Pass เกมอื่นเนาะแต่ที่ต่างกันคือเกมเนี้ย Battle Pass เนี่ยเราสามารถเก็บเวลเกินได้นะทุกคน ซึ่งไอ้เวลเกินเนี่ยจากตรงนี้คือตอนนี้คือเวลตันสุดร้อยยี่สิบใช่ไหม และเราเนี่ยสามารถฟาร์มเลเวล Battle Pass จนสามารถเกินตรงนี้ได้นะทุกคนเกินไปร้อยยี่สิบได้ซึ่งไอ้เลเวลที่เกินมาเนี่ยมันจะให้ของรางวัลเราด้วยนะทุกคนหนึ่งเลเวลหนึ่งกล่องทองเห็นไหมตรงเนี้ยหนึ่งกล่องเหลือง ก็ถ้าเป็นสายฟรีก็จะได้หนึ่งกล่องเหลือง แต่ถ้าเป็นสายเติมก็จะได้สองกล่องเหลือง ก็คือถ้าเราเติมถ้าเราเป็นสายเติม Battle Pass เนี่ยก็จะได้สามกล่องต่อหนึ่งเลเวลเนาะอ่าก็จะฟาร์มกล่องเหลืองจากตรงนี้ ซึ่งเราไอ้กลางไอ้เลเวลเนี่ยจะขึ้นอยู่ได้อยู่ประมาณสองวิธีเนาะเลเวล Battle Pass เนี่ยขึ้นอยู่ได้สองวิธีนั่นก็คือฟาร์มจาก quest รายวันฟาร์มจาก quest รายวัน quest รายสัปดาห์ quest ราย season อะไรเงี้ยก็ฟาร์มนี้จากตรงนี้ได้ แต่ตรงเนี้ยมันมีเวลามันมีจำกัดเนาะซึ่งหากใครอยากฟาร์ม Battle Pass จริงๆแล้วอ่ะจะมีอีกวิธีหนึ่งที่จะใช้พลังงานเราเยอะกว่าพลังงานชีวิตของเราเนี่ยเยอะกว่านั่นก็คือระบบต่อมาเลยนั่นก็คือระบบ Mirror Dungeon ซึ่งระบบ Mirror Dungeon เนี่ยเป็นระบบที่เราเนี่ยจะเข้าไปในด่าน Mirror Dungeon นี้เนาะก็คือเข้าไปฟาร์มนั่นแหละ ฟาร์มแล้วก็เล่นจนจบรอบได้จนจนจบรอบได้ของแต่ละชั้นเอ้ยไม่ใช่ของแต่ละชั้น จนจบมาได้เนี่ยเราจะได้เลเวล Battle Pass มานะทุกคนตอนที่เราจบมาก็จะได้ Battle Pass มา ซึ่งของรางวัลที่เป็นเลเวล Battle Pass สูงสุดจะมีอยู่ที่ สามสิบ แต้ม สามสิบ แต้มก็คือสามเลเวลนั่นแหละสามเลเวล Battle Pass นะทุกคนสามเลเวล Battle Pass หลังจากที่เราเล่น Mirror Dungeon หรือดันกระจกเสร็จแล้วเนี่ยเราจะได้เลเวล Battle Pass สามเลเวลก็คือถ้าหากเป็นสายฟรีก็จะได้สามกล่องเหลือง ถ้าเป็นสายเติมก็จะได้เก้ากล่องนะทุกคนเก้ากล่องอ่าเก้ากล่องเหลือง ก็จะเยอะมากเลยนะทุกคนเก้ากล่องเหลือง เก้ากล่องเหลืองก็เล่นฟาร์มแป๊บเดียวก็แป๊บเดียวก็ไอ้นี่แหละแลกเสร็จตัวละครได้ละเออก็มาฟาร์มตรงนี้ Mirror Dungeon เนาะทุกคน และนอกจาก Mirror Dungeon จะเป็นแหล่งสำหรับฟาร์มไอ้นี่แล้วฟาร์มไอ้ตัวของอ่าเศษตัวละกล่องเหลืองแล้วก็เศษตัวละครแล้วเนี่ยเรายังสามารถ ใช้อ่าเรายังจะมีโบนัสรายสัปดาห์ด้วยอ่าโบนัสรายสัปดาห์ตรงนี้โบนัสรายสัปดาห์ของ Mirror Dungeon เนี่ยคือเขาจะรีทุกๆตีสี่ของทุกวันพฤหัสนะทุกคนอ่าวันพฤหัสของทุกๆสัปดาห์ของทุกๆสัปดาห์วันพฤหัส วันเวลาตีสี่เขาจะรีโบนัสรายสัปดาห์นะ ซึ่งมันจะมีอยู่สามแต้ม ซึ่งเราเนี่ยจะสามารถเลือกใช้ได้สองแบบนะ ก็คือเล่นแบบระดับปกติกับระดับยาก ซึ่งตอนในคลิปที่ผมอัดตอนเนี้ยยังไม่มีระดับยากนะ เออ ก็จะมีในอนาคตเขาจะมีระดับปกติกับระดับยากน่าจะขึ้นสองครั้งนี้แหละ ก็คือระดับปกติอะเราต้องเล่นสามรอบถึงจะใช้โบนัสรายสัปดาห์หมด และ อ่า ถ้าเป็นระดับยากเนี่ยเราเล่นแค่รอบเดียวเราจะใช้โบนัสรายสัปดาห์สามแต้มหมดเลยในทันทีนะ เออ ปกติเราถ้าเล่นระดับปกติก็จะได้เล่นแค่สามรอบ เล่นต้องเล่นต้องสามรอบ เออ ต้องพูดอย่างนี้ดีกว่า ส่วนระดับปกติ ส่วนระดับยากอะเล่นรอบเดียวใช้หมดเลยรอบเดียวได้เลย อืม ซึ่งโบนัสรายสัปดาห์ทำอะไรได้ โบนัสรายสัปดาห์นอกจากเรื่องการคูณเลเวล Battle Pass เป็นของรางวัลเราแล้วเนี่ย มันยังจะได้กุหลาบด้วย อ่า ลูนาซี่ ไอตัวเพชรที่หรือว่ากุหลาบไว้เปิดกาชานั่นแหละ เออ รวมทั้งหมดทั้งสิ้นแล้วเนี่ย มีอยู่ทั้งหมด เจ็ดร้อยห้าสิบ ดอกเลยนะทุกคน อ่า เจ็ดร้อยห้าสิบ ดอกเลย ก็ถือว่าเยอะมากเลยนะทุกคนรายสัปดาห์ ซึ่งมันรีทุกสัปดาห์นะ อันนี้ก็แนะนำให้ไปเล่นกัน ให้หมดทุกอันนะ เออ ให้หมดให้หมดเลย อย่าแบบดองไว้ เออ อย่าดองไว้เยอะ เออ ก็ประมาณนั้น ส่วนต่อมา ก็เมื่อกี้พูดถึงกุหลาบแล้วเนาะ พูดถึงกุหลาบแล้วเนี่ย เราจะไม่บอกวิธีฟาร์มกุหลาบมันก็ยังไงอยู่ อ่ะ กุหลาบวิธีหลายวิธีฟาร์มมีหลายวิธีมาก วิธีฟาร์มหลักๆแล้วเนี่ยก็จะฟาร์มจากเนื้อเรื่องก่อน เออ เนื้อเรื่องก่อน ก็เล่นผ่านด่านหนึ่งก็จะได้หนึ่งกุหลาบนิดนึง จะเล่นจนจบก็จะได้พวกกุหลาบตรงนี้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 มาด้วยทุกคนเห็นไหม เออ ก็จะได้กุหลาบจากไอ้ตัวข้างบนนี้ด้วย รับจากตรงนี้ด้วยนะ เออ พอเล่นจากตรงเนื้อเรื่องหมดแล้วเนี่ย อันนี้ทุกคนน่าจะฟาร์มกันจะหมดแล้วแหละ ไอ้เนื้อเรื่องถ้าใครแบบบางคนมาดูคลิปเลยเนาะ อาจจะหมดแล้วต้องมาหาแนวทางแหละว่า เออ ฟาร์มต่อยังไงกุหลาบแบบพี่ก็ อ่า เหลือวิธีไม่กี่วิธีแล้ว ก็คือวิธีต่อมาเลยก็คือ อ่า ให้เราเนี่ยเล่นด่านพวกนี้ครั้งแรก อ่า เวลาเราเล่นด่านพวกนี้ชนะครั้งแรกก็เหมือนในเรื่องอ่ะ เล่นชนะครั้งแรกเราจะได้กุหลาบฟรีมาเหมือนกัน สี่สิบ ดอก อ่า เล่นชนะครั้งแรก เฉพาะครั้งแรกนะ ถ้าเล่น ถ้าเล่นซ้ำอีกรอบอ่ะ จะไม่ได้แล้วทุกคน อ่า จะไม่ได้ละ อันนั้นก็อีกวิธีหนึ่ง ก็พอจากไอ้ตัวนี้หมดแล้ว ก็จะเหลืออยู่แค่สองวิธีหลักๆ และสองวิธีหลักๆ ก็คือนี่ เล่นจาก Mirror Dungeon นี่แหละ ก็คือได้กุหลาบจากตรงนี้ เจ็ดร้อยห้าสิบ หลอดดอกเนาะ จากโบนัสรายสัปดาห์ เจ็ดร้อยห้าสิบ ดอก และอีกวิธีสุดท้าย อีกวิธีหนึ่งสุดท้ายละ อ่า ก็จะเป็นการอัพระดับตัวละคร หรือว่าอัพ tier อัพไทตัวละครให้มันขึ้นเป็นระดับสาม เพื่อขึ้นอัพ tier ตัวละครให้ขึ้นเป็นระดับสาม มันจะปลดล็อกเนื้อเรื่องตัวละครเนาะ เพราะว่าพอเราปลดล็อก อ่า เรื่องเนื้อเรื่องตัวละครแล้วเนี่ย มันจะได้กุหลาบมาด้วย สี่สิบ ดอกเนาะ ก็ได้นิดหนึ่ง ไม่ได้เยอะอะไรมาก <laughs> ก็ไม่ได้เยอะมาก กับวิธีสุดท้าย อ่า วิธีสุดท้ายจริงๆแล้วเนี่ย ก็คือรอเขาแก้บั๊กเนาะ เวลาเกมนี้เขาแก้บั๊กใหญ่ๆ เขาจะให้กุหลาบเยอะมากทุกคน ให้กุหลาบเป็นของเฉยๆเยอะมากกับตัวกาชาอะไรเงี้ย เออ ก็รอเช็คจากไอ้ตัวจดหมายแล้วก็ community ได้เลยนะ แต่ปกติอะทุกๆสัปดาห์เขาจะแจกอยู่แล้วสามร้อยนะ เออ ก็ให้เข้าเกมทุกๆครั้งที่อัปเดต เขาจะมีกุหลาบฟรีอยู่แล้วสามร้อย อ่า ตอนนี้เกมมันอัปเดตเนาะ ก็นั่นคือวิธีฟาร์มของอัพทั้งหมดในเกือบในทั้งหมด อ่า ทั้งหมดในเกมนั่นแหละ เออ วิธีทั้งหมดในเกม ซึ่งก็ไม่ใช่วิธีทั้งหมดนะ บอกไว้ก่อนมันมีอีกหลาย มันมียังมีอีกวิธีหนึ่ง ซึ่งก็มันจะเป็นไอ้นี่เกินไป มัน มัน มันฟาร์มได้แค่รอบเดียวอย่างไอ้ตัวเนี้ย รถฟงรถไฟก็จะเป็นด่านที่สามารถฟาร์มทุกอย่างได้ แต่เราสามารถรับได้แค่รอบเดียวเหมือนกัน แต่ได้เยอะมากเลยนะไอ้ตัวเนี้ยใน Reflection Railway เนี่ย คือได้เยอะมากไอ้ตรงเนี้ย แต่ว่ายากมากเหมือนกัน <laughs> เออ ก็ผมก็เลยไม่ค่อยแนะนำกับบางคนเท่าไหร่เนาะ ให้ตัวละครพร้อม อ่า อ่า ใจเราพร้อมก็ค่อยเข้าไปเล่นนะทุกคน อ่า ทักษะทงทรงทักษะเราพร้อมแล้วค่อยไป ก็ประมาณนั้นวิธีอัพตัวละคร วิธีหาฟาร์มของอัพตัวละครเนาะ น่าจะหมดแล้วล่ะ อ่ะ ไหนๆก็พูดมาถึงตัวเมื่อกี้นี่เนาะ Identity แล้วเนี่ย บางคนอาจจะสงสัยว่าพี่ทำไมผมแลกบางตัวละครในนี้ไม่ได้พี่ มันหาไม่เจอพี่ ก็เดี๋ยวผมจะอธิบายแล้วกันให้ฟังแล้วกันเนาะว่า อ่า ระดับ อ่า เขาเรียกอะไรนะ ความ limited ของตัวละครมันดูจากตรงไหน และมันแยกกันยังไง ก็จะให้ดูจากตัวธรรมดาก่อนอ่ะ ตัวธรรมดา ตัวธรรมดาก็จะเป็นตัวแบบน้องอิสมาเอลตัวนี้แหละ เออ น้องอิสมาเอลตัวนี้ ก็จะดูจากตรงขวา ขวาจอตรงนี้นะทุกคน ข้างๆชื่อตัวละครเนี่ย เออ ข้างๆชื่อตัวนี้ เห็นไหม คือถ้ามันโล่งอย่างเงี้ย ไม่มีตัวหนังสืออะไรเลย ก็จะนับว่าเป็นตัว standard หรือว่าตัวพื้นฐาน หรือว่าตัวแบบ อ่า ไม่ limited นั่นแหละ ตัวธรรมดานะทุกคน ก็จะสามารถแลกในร้านค้าตอนไหนก็ได้ หรือว่าจะรอให้มันหลุด rate ตอนไหนก็ได้ เพราะว่าจะตัวละครพวกเนี้ยจะไปแฝงอยู่ในตัวตู้กาชาทุกๆตู้เลยนะทุกคน เออ ทุกๆตู้เลย และมีโอกาสเปิดเจอซ้ำด้วย <laughs> ก็จะเป็นตัวที่ทั้งดีและก็ทั้งเกลือในเวลาเดียวกันเนาะ อ่ะ ก็อันนั้นคือตัว standard ตอนต่อมาก็จะเป็นตัว season ตัว season เนี่ยจะดูจากตรงนี้ อ่า ดูจากตรงนี้ คือเหมือนเดิม ดูจากข้างขวาบนตรงนี้ เห็นไหม จะมีคำว่า season ขึ้นมาเห็นปะ season ห้า อ่า มันจะมีบอก season ของมันด้วย season ห้า อย่างตัวละครเมอร์เชาก็จะเป็นตัว season ห้าเนาะ ตัว season แตกต่างจากตัว standard ยังไง ก็คือตัว season เนี่ยเขาจะเป็นตัวที่ อ่า สมมุติว่ามันจะเป็นตัว limited อ่า ตัวเป็น limited เฉพาะ season นั้นๆนะทุกคน อย่างตัวเมอร์เชาก็จะเป็นตัว season ห้าใช่ไหม ตัว season ห้าก็จะไม่โผล่ สมมติว่าจบ season นี้ไปแล้ว จบ season ห้าไปแล้ว อ่ะ เข้า season หก เข้า season หกไปแล้วใช่ไหม season หกจะไม่มีเมอร์เชาร่างนี้ให้แลกในร้านค้าแลกเศษ อ่ะ จะไม่มีให้แลกในร้านค้าแลกเศษ แต่จะโผล่ แกเนี่ยจะโผล่อยู่ในตู้กาชา เออ ตู้ ตู้กาชารีดอก rerun อะไรเนี่ย แกจะโผล่อยู่ เออ แต่ว่าในร้านค้าแลกเศษจะไม่โผล่ให้แล้วนะทุกคน ก็คือพลาดแล้วก็ต้องไปรอแลกนู่น season เจ็ด ก็คือ season ห้า แลก season ห้าเราแลก เรา เราหาไม่ทันใช่ไหม หาไม่ทัน season ห้า ไป season หก season หกแลกไม่ได้ละ ไม่อยู่ในร้านค้า แล้วแกจะเข้าใน แล้วตัวเนี้ย season ห้าก็จะเข้าในร้านค้าแลกเศษใน season เจ็ดอีกที ก็คือจะแลกได้ จะได้อีกทีก็คือเป็นเนี่ย season ต่อต่อไปอ่ะ เออ <laughs> season ต่อต่อไปหลังจากนั้นถึงจะสามารถแลกได้นะทุกคน เออ ประมาณนั้น และก็ยังมีตัว season อีกแบบหนึ่งด้วย ตัว season อีกแบบหนึ่งที่ไม่ ที่จะไม่เหมือนกับ season ธรรมดา ก็จะเป็นตัว season event season event ก็พี่เมอร์เหมือนเดิมนั่นแหละ อ่ะ พี่เมอร์ พี่เมอร์ก็จะเป็นดาราหน่อยวันนี้ อ่ะ season อีกอีเวนต์ก็จะมีคำ season เหมือนกัน แต่ว่าพิเศษหน่อยจะมีคำว่าอีเวนต์ตรงนี้เห็นไหม มีคำว่าอีเวนต์เล็กๆตรงเนี้ย อีเวนต์ ก็คือตัวอีเวนต์เนี่ยต่างจากตัว season ธรรมดาตรงไหน ก็คือตัว season ธรรมดาเนาะ อย่างที่บอกแลกในร้านค้าแลกเศษไม่ได้เหมือนกัน ตัวนี้ก็เหมือนกัน ถ้าจบ season ไปแล้ว season ต่อไปแลกในร้านค้าแลกเศษไม่ได้ อ่า แต่ ตัวเนี้ยจะไม่สามารถโผล่ในกาชาได้นะทุกคน ไม่สามารถหลุด rate ได้ พูดง่ายๆก็คือแกเนี่ยจะไม่สามารถพี่มือร่างเนี้ยจะไม่โผล่ในตู้กาชาเลยนะทุกคนในตู้ในซีซั่นถัดไปอ่ะก็คือพลาดแทบจะพลาดแล้วพลาดเลยแหละ แต่ว่าตอนเนี้ย Project Moon เขาเปลี่ยนนโยบายใหม่ก็คือให้เนี่ยตัวอีเวนต์เนี่ยสามารถโผล่ในตู้ rerun ของตัวละครได้ก็คือ สมมุติว่าตัวเมอร์เชลเนี่ย rerun เป็นตู้ละตู้ตู้ตัวละครเนาะตู้ตัวละครก็จะประมาณนี้เดี๋ยวให้ดู ตู้ตัวละครก็จะประมาณนี้ตู้ออติสแบบเนี้ยสมมติว่าเป็นตู้อ่าตู้ออติสเนี่ยก็จะมีโอกาส rerun ตัวอีเวนต์ของออติสเหมือนกันอ่าอยากให้ดูก็ได้นี่ก็จะมีโมล่าเหมือนกันเห็นไหมเออก็จะมีโอกาสโผล่เหมือนกัน อ่าฮะ ก็แค่นั้นแหละ ต่างจากตัวซีซั่นธรรมดาก็คือไม่โผล่ในร้านค้า ไม่ใช่ไม่ใช่โผล่ในร้านค้า แตกต่างกันตรงที่ไม่โผล่ในตู้กาชาเลยเออจนกว่าจะมีตู้ rerun ของตัวละครโผล่มาถึงจะสามารถเข้าอ่า rerun ในในนี่เนาะตู้กาชาเนาะ เพราะว่านอกจากนั้นคือแลกอย่างเดียว นอกจากนั้นคือแลกหลังจากที่ตัวละครเข้าร้านค้าอย่างเดียวเลย ไม่สามารถเปิดในกาชาได้ก็ประมาณนั้นตัวซีซั่นและตัวที่ limited ที่สุดในเกมนี้ก็จะคือตัว Walpurgis Night ระดับ Walpurgis Night ก็จะเป็นตัวนี้ หรือว่าเราเรียกสั้นๆว่าตู้เขียวนั่นแหละตู้เขียว ซึ่งตู้เขียวเนี่ยต่างกันตรงที่ว่าต่างจากตัวซีซั่นโดยสิ้นเชิงเลยคือตัวซีซั่นเนี่ยอย่างที่บอกว่าเราสามารถแลกได้ตอนไหนก็ได้ในซีซั่นนั้นใช่ไหมแต่ตู้ตู้เขียวเนี่ยจะแลกจะแลกได้และจะเปิดหาได้เฉพาะช่วงของตู้นี้มาเท่านั้นคือตัวตู้วอพกิสเท่านั้นนะทุกคนเออตู้วอพกิสตู้เขียว ตอนที่ตู้นี้มา ซึ่งตู้นี้จะมาทุกสามเดือน คือทุกคนไปหานับได้เลยนะว่าตู้เขียวไปหาเช็คได้เลยว่าตู้เขียวรอบล่าสุดเนี่ยคือมันมันผ่านมากี่เดือนแล้วเออแล้วให้เราเนี่ยมาเตรียมตังเตรียมอะไรรอไว้เลยสามเดือนหลังจากนั้นคือตู้เขียวจะมาแน่นอนไม่มีทางเลื่อนอันนี้ยังไม่เคยเห็นตู้เขียวเลื่อนเลยเนาะอ่าก็ประมาณนั้น ซึ่งตัวตู้เขียวเนี่ยจะแลกไม่ได้นะทุกคนตอนที่ยังไม่ใช่ช่วงตู้เขียวและก็จะเปิดหาจากที่อื่นก็ไม่ได้ด้วยในช่วงอื่นของที่ไม่ใช่ช่วงตู้เขียวมาเนี่ยซึ่งตู้เขียวจะอยู่ประมาณสองสามอาทิตย์นี่แหละเออสองสามอาทิตย์ ก็ กำตรงกำตังกำเพชรกำกุหลาบอะไรรอไว้แล้วกันนะทุกคนนะเออแล้ว ถ้าเราอยากได้ตัวเก่านี้จะได้ได้ไหมคือไอตัวซีซั่นนอกจากไอตัวตัวตู้เขียวเนี่ยคือเราจะแลกได้ในช่วงตู้เขียว แต่เฉพาะต้องเป็นเฉพาะตัวเก่าเลยนะเออตัวเก่าของตู้เขียวเลยนะไม่ใช่ตัวล่าสุดนะทุกคน สมมติว่าตัวล่าสุดตัวใหม่อ่ะคือตัวใหม่เพิ่งเข้ามาตู้เลยอันนั้นน่ะเราแลกไม่ได้ทุกคนเราแลกตัวตัวตู้เขียวแบบนั้นไม่ได้ เราต้องเปิดกาชาอย่างเดียวพวกตัวตัวใหม่ๆเลยอ่ะเออตัวใหม่ๆที่เพิ่งมาจะไม่สามารถเปิดหาแบบแลกได้นะทุกคนเออจะไม่สามารถแลกได้ตัวใหม่ๆแต่ตัวเก่าอะแลกได้ตัวใหม่ๆอะแลกไม่ได้แล้ว <laughs> ตัวใหม่ที่เพิ่งเข้าตู้อะแลกไม่ได้เลยนะเออตู้เขียวต้องเปิดกาชาอย่างเดียวก็ถือว่าเป็นตัว limited สุดของเกมนี้แหละอ่าก็แยกให้ประมาณนั้นนะทุกคน ทีนี้ก็เหลืออะไรนะ น่าจะยังไม่หมดแล้วมั้งมันมีวิธีหนึ่งนะทุกคนสำหรับการฟาร์มหลอดไฟ การฟาร์มหลอดไฟอ่ะซึ่งผมใช้อยู่นะวิธีนี้แต่ว่ามันมันค่อนข้างแบบ extreme ไปหน่อยนะเออบอกไว้ก่อน ก็คือการเอาเศษตัวละครเนี่ยไปแลกเป็นหลอดไฟเออเศษตัวละครที่เรามีเนี่ยอย่างผมมีเศษดองกิโฮเต้สามสิบเอ็ดนี่ใช่ไหมผมอยากได้หลอดไฟประมาณแบบยี่สิบเศษเดี๋ยวยี่สิบหลอดไฟเงี้ยผมก็แลก หลอดไฟมาอีกสี่อันใช่ไหมเผาไปแล้วก็เผาเงี้ยเป็นหลอดไฟ เอามาเอามาเป็นหลอดไฟใช้ก็คือวิธีนี้จะเป็นวิธีที่ extreme มากซึ่งเราสามารถฟาร์มจากตัวไอ้นี่ได้นะทุกคนฟาร์มจาก Mystery Dungeon เอามา คือยังไงดีอ่ะ มันได้เยอะกว่าการฟาร์มด่านรถไฟตรงนี้เยอะเลยอะทุกคน มันฟาร์มอยากได้เยอะกว่าตรงนี้ แต่ว่ามันเสียเวลาเยอะกว่าแบบเยอะกว่ามากๆนะทุกคน แต่มันคุ้มกับทรัพยากรที่เราเสียไปนะ <laughs> คุ้มอยู่ เออ คุ้มอยู่ ก็มันได้หลักๆ คือมันได้เลเวล battle pass ได้แหละ <laughs> หลักๆ คือมันได้เลเวล battle pass ได้แหละ <laughs> ก็แนะไม่แนะนำไว้เท่าไหร่วิธีนี้ไม่แนะนำเท่าไหร่ เพราะว่ามันเปลืองมันเปลืองเวลาเนาะ ก็สำหรับใครอยากลองฟาร์มก็ลองฟาร์มดูได้นะเออแต่ว่าไม่แนะนำเท่าไหร่เนาะไม่แนะนำไม่แนะนำเท่าไหร่ อืม ก็ประมาณนั้นทุกคนคลิปนี้ ก็หากใครยังมีคำถามอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์ในใต้คลิปนี้ได้นะทุกคน ก็วันนี้ก็เหนื่อยมากๆเลย หวังว่าทุกคนจะได้อะไรจากคลิปนี้ไปบ้างเนาะ ก็ไม่เป็นคลิปที่พูดสดๆเลย ไม่มีแบบสคงสคริปต์อะไร ก็หวังว่าจะไม่มีอะไรผิดพลาดอะไรเยอะเนาะทุกคน ก็เจอกันฮะทุกคน เจอกันก็วันนี้ก็ไปละตอนเนี้ย พักผ่อนหน่อยทุกคน <laughs> เจอกันนะ เจอกัน เจอกัน